สวัสดีครับผมเราก็เกม douluodalu เช่นเคยนะครับนะในวันนี้จะมาพูดถึงวงแหวนที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 28 ถึงวันที่ 1 ที่กำลังจะถึงนี้ครับผมประกอบด้วยวงแหวนกรงเล็บหมีเนาะหมาสามหัวแล้วก็เป็นวงแหวน ฟิวชั่นครับผมระหว่างกรงเล็บหมีและหมาสามหัวนะครับ นะซึ่งหากใครเล็งตอนนั้นไม่อยู่เนี่ยก็ถือว่าผมว่าดีนะเพราะมันเป็นวงแหวนของสายค้อนเนาะมันจะทำให้ status สายค้อนคุณเนี่ยพุ่งขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะงั้นอ่ะมาดูกันครับผมว่าทั้ง3แหวนเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับนะก็ระหว่างพูดไปเนี่ยผมน่าจะไม่ได้น่าจะไอแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่คอก็ใครดูคลิปมาบ่อยก็จะเห็นว่าผมไอบ่อยๆนะครับผมงั้นต้องขออภัยนะรอบนี้มันเป็นหนักกว่าปกตินะครับผมนะ อ่ะโอเคครับผมมาดูที่วงแหวนนะเราต้องมาดูที่การ์ดวงแหวนแล้วเนาะเพราะว่าวงแหวนหมีเนี่ยยังไม่มีนะครับนะ รอมันโหลดก่อนนะโอเคมาสามหัวครับผมนะฮะมาสามหัวเนี่ยเป็นวงแหวนที่ทำให้การโจมตีต่อเนื่องหรือการโจมตีหลายฮิตเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมโดยจะมีผลตั้งแต่ฮิตที่2ยันฮิตที่ล้านนะครับผมนะอันนี้ก็พูดให้เวอร์ดูเวอร์เฉยๆนะครับผมนะฮะ ก็เรามาดูที่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันนะครับผมนะเราดูที่ความสามารถมันเนาะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับผมใน turn หนึ่งเนี่ยหากทำการโจมตีตัวหลายช่วงครับผมตั้งแต่ฮิตที่2เป็นต้นไปนะครับผม damage สุดท้ายของการโจมตีนั้นจะแรงขึ้นตามลำดับครับผม12 24 48 96ครับผมนะฮะโดยหากโจมตีเกินครั้งที่5ขึ้นไปเนี่ยจะตกค้างไว้ที่ damage สุดท้ายก็คือ 90% ครับผมนะฮะดูช่องมันนะ <coughs> นะครับผม การโจมตีครั้งที่1เนี่ยจะไม่มีผลนะครับผมฮิตที่1จะไม่มีผลครับผมจะไม่ถูกนับในนี้ครับผมหากฮิตที่2เนี่ยจะขึ้นมาเป็น 12% 24 48 96ครับผมนะฮะและหากการโจมตีครั้งที่6เป็นต้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็น96ไปเรื่อยครับผมนะ96 96ไปเรื่อยนะครับผมนะเพราะงั้นเดี๋ยวมานับใหม่นะครับผม ฮิตที่1ไม่นับ2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผมนะฮะเข้าใจไหมว่ามันเป็นแหวนที่ทำให้การโจมตีหลายฮิตหรือตีหลายช่วงเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับผมโดยจะมีผลตั้งแต่ฮิตที่2เป็นต้นไปครับผมนะฮะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ง่ายๆต่ออันที่เหลือนะครับผม ทีนี้ครับผม 100,000 ปีกับ 150,000 ปีเนี่ยมีความสามารถเหมือนกันครับผมนะก็คือแค่เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ครับผมนะเห็นหรือเปล่าว่าเพิ่มที่ 12% เนาะเริ่มต้นเนาะทีนี้หากคุณทำถึง 150,000เนี่ยมันจะมีการเพิ่มเป็น 30 60 120 แล้วก็ 300 ครับผมนะฮะซึ่งก็จะทำให้ damage คุณเนี่ยแรงขึ้นมากเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีด้วย 6 ปีปุกบีหรือแบบ ตัวละครอื่นที่มันมีการเพิ่มการโจมตีหลายฮิตเข้ามานะครับผมนะซึ่งหลังเนี่ยการโจมตีหลายฮิตจะถูกเข้ามาเพิ่มเข้ามาในหลายตัวเนาะนะครับผมนะ <coughs> นะครับผมอ่ะ มาดูที่ 200K และ 400K ครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผมเป็นการแค่เพิ่ม เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเฉยๆนะครับผมงั้นเรามาดูที่ 400K เลยครับผมจะได้ง่ายๆนะครับผม ขณะทำ damage ใส่ศัตรูครับผมนะฮะ5ช่วงขึ้นไปหรือ5ฮิตนั่นแหละครับผมจะทำให้ damage สุดท้ายของวิญญาจารย์สายโจมตีหนักว่องไวแล้วก็อาวุธลับเนี่ยสูงขึ้นถาวร 20% ครับผม stack สูงสุด5ชั้นนะครับก็คือกลายเป็น 100% นั่นเองนะ ซึ่งแหวนหมาสามหัวเนี่ย เป็นแหวนที่ใช้ง่ายมาก นะครับผม เพียงแค่ใส่มันเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไปคะยั้นคะยอมันครับผมนะมันก็จะทำ damage แล้วก็เขาเรียกว่า buff ไปเลยในตัวครับผมนะมันเป็นแหวนที่เข้าใจง่ายครับผมแล้วก็ใช้ง่ายโคตรๆอีกแหวนหนึ่งนะครับผมเป็นแหวนนี้เป็นแหวนที่ดีนะผมแนะนำเลยครับผมสำหรับคนที่ กำ <coughs> ลังจะตามหานะครับผมนะ อีกแหวนหนึ่งครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมวงแหวนกรงเล็บหมีนะครับผม วงแหวนกรงเล็บหมีครับผมนะฮะก็จะมีการเพิ่ม damage สุดท้ายต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น 20% ครับผมคำว่าต่อเป้าหมายของมันเนี่ยอาจจะเป็นแต่ละตัวเนาะ นะครับผม หากเป้าหมายมีจำนวนเยอะมันน่าจะแรงขึ้นตามจำนวนเนาะมี5ตัวก็คือจะเป็นตัว 20% กลายเป็น 100% เนาะอันนี้คือความเข้าใจผมที่อ่านมาหลายครั้งและผมตีความเป็นอย่างนี้เนาะเพราะมีคำว่าต่อเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นแหวนหมีเนี่ยจะเก่งมากในการโจมตีศัตรูหลายๆตัวนะครับผมนะ และทุกการกำจัด unit 1ตัวเนี่ย damage สุดท้ายของการโจมตีครั้งถัดไปที่มีต่อเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 15% สูงสุดถึง4สามารถท้อนทับได้สูงสุด4ชั้นครับผมจนจบการต่อสู้เนาะต่อเนื่องทั้ง3ต่อสู้เนี่ยถ้าแปลแบบดีๆหน่อยอาจจะเป็นการจนจบเกมนั่นเองนะครับผมนะต่อหนึ่งสนามนั่นเองนะ อาจจะแปลมาไม่ดีเนาะพูดง่ายคือมันอยู่ถาวรนั่นเองนะครับ <coughs> ความสามารถ <coughs> 100,000 ปีกับ 150,000 ปีเนี่ยเหมือนกันนะครับผมเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนาะก็คือการทุกๆการกำจัดจุดหนึ่งตัวเนี่ย damage สุดท้ายของการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะแรงขึ้น 25% ครับผมนะฮะ และไอตัว 200,000 ปีถึง 400,000 ปีเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างงงนะครับผมความสามารถเหมือนกันมีการแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะ มันบอกว่าเมื่อกำจัด unit 2ตัวขึ้นไปครับผม damage สุดท้าย จากวิญญาจารย์สายโจมตีหนักว่องไวและอาวุธลับเนี่ยของเราจะเพิ่มขึ้น 40% ครับผม ผมมองว่านะครับผมนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้สมมติคุณฆ่าศัตรู1ตัวใช่ไหม1 2 3 4เนี่ยเรา stack ไปแล้ว101ก็คือเดี๋ยวเรามาจ้อวงแหวนให้มันเข้าใจง่ายๆก่อน เรากำลังพูดถึงวงแหวนที่มีอายุที่ 150,000 ปีครับผมก็คือการกำจัดศัตรู1ตัวเท่ากับ 25% ครับผมสมมติเราตีบอสสายค้อนใช่ไหมบอสสายค้อนจะมีลูกน้องอยู่4ตัวใช่ไหมไม่รวมบอสมันถ้ารวมบอสมันคือเป็น5ตัวเนาะลูกน้องมันจะสามารถถูกกำจัดได้4ตัวใช่ไหมตรงนี้จะนับเป็น 100% เนาะเพราะว่าเราสามารถกำจัดลูกน้องมันได้แน่นอน4ตัวครับผมนะตรงนี้ stack ที่ 100% ทดไปในใจครับผมนะฮะแล้วทีนี้การโจมตีศัตรู ในแบบเวอร์ชั่น2ตัวเนี่ยก็จะถูก buff ขึ้นมาในตรงนี้ด้วยครับผมนะฮะเพราะฉะนั้น 400,000 ปีเนี่ยหากเราตีบอสคอนใช่ไหมเราก็จะโดนเพิ่มขึ้นมาอีก 80% ก็คือบอส4ตัวเนี่ยมันจะมีก็คือการกำจัดแต่ละศัตรู2ตัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 40% ใช่ไหม4ตัวกลายเป็น80เพราะฉะนั้น100ที่ทดไปในใจกับ80ที่กำลังเอามาใหม่เนี่ยเอามาใส่กันเป็น 180% ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับผมเขาจะถูกเขาจะผิดยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะในเมื่อตัวเกมแปลเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ <coughs> และวงแหวนต่อมาครับผมก็คือวงแหวนฟิวชั่นครับผมนะคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นหัว หมีกับหัวหมาครับผมนะฮะก็เรียกเป็นวงแหวนฟิวหมีฟิวหมาแล้วกันนะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมนะ ก็ผมนั่งอ่านเล่นๆแล้วเนี่ยก็เหมือนด่าตัวเองเนาะแหวนหมีหมาแหวนหมาหมีเนี่ยก็ อันไหนก็น่าจะ อัปปีเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมนะฮะ เมื่อโจมตีความสามารถนะฮะเมื่อโจมตีศัตรูหลายช่วงใน turn นั้นครับผมนะ damage สุดท้ายที่โจมตีจะเพิ่มขึ้นตามลำดับครับผมนะฮะและ damage สุดท้ายจากการโจมตีช่วงที่3เป็นต้นไปจะเพิ่มขึ้นตามระยะสุดท้ายครับผมนะตรงนี้คือทำเงื่อนไขได้เร็วมากนะฮะก็คือการโจมตีฮิตแรกเนี่ยก็จะขึ้นที่ 96% เลยนะครับผม2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยก็จะค้างที่อันสุดท้ายเลยนะครับผมอันนี้เป็นการ buff damage ที่รวดเร็วทันใจฮิตที่1ไม่เสียหายไม่สูญเปล่าครับผมฮิตที่1เราก็เอานะครับผมนะตรงนี้เป็นวงแหวนที่โหดมากนะครับผม ในระดับ ดูก่อนนะโอเค ในระดับ 600,000 ปี 800,000 ปีแล้วก็1 ล้านปีเนี่ยความสามารถเหมือนกันนะครับผมนะย้ำนะครับผม 600,000 800,000 1 ล้านเนี่ยความสามารถเหมือนกันครับผม90เราตัดออกไปก่อนนะครับผมก็คือ เอฟเฟกต์สุดท้ายครับผมนะฮะ โอ้น่าจะแยกกันนะผมน่าจะแยกกัน โอ้มันเดี๋ยวนะฮะ อ๋อผมเข้าใจ มันก็ไม่น่ายากเนาะแต่มันแค่เขียนต่างหากเฉยๆนะครับผมอ่ะงั้นมาดูทีละอันครับผมนะฮะ อันนี้ครับผม600,000 ปีนะหากโจมตี3ช่วงหรือมากกว่าเนี่ย damage สุดท้ายของสายโจมตีหนักเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้น 40% สูงสุดที่4ชั้นครับผมนะฮะอันนี้คือหากโจมตีมากกว่านะครับผมทีนี้ 800,000 ปีครับผมนะฮะหากทำการกำจัดศัตรูสำเร็จทุกๆ1ตัวเนี่ยอาจจะทำให้เอฟเฟกต์สุดท้ายเพิ่มขึ้นอีกครับผมนะ 65% สูงสุดที่4ชั้นครับผมนะฮะ แล้วก็1 ล้านปีครับผมนะเอฟเฟกต์อัปเกรด damage สุดท้ายจากวิญญาจารย์สายโจมตีหนักคนที่ว่าไวเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมด 80% ครับผม สำหรับสูงสุดที่4ชั้นนะครับผมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการ buff ขึ้นมาจากตรงนี้นะ ครับผมนะฮะ600,000 ปีกับ1ล้านปีเนี่ยคือ sync กันเป็นความสามารถเดียวกันครับผมนะฮะก็คือ up มาจาก 40% กลายเป็น 80% เนาะส่วน 800,000 ปีเนี่ยจะเป็นความสามารถด้านการกำจัดศัตรูครับผมหากกำจัดศัตรูได้ครับผมเนี่ย4ตัวเนาะก็คือบอสสายคอนั่นเองนะครับผมนะก็จะทำให้ damage สุดท้ายแรงขึ้นอีก 65% สูงสุดที่4ชั้นครับผมนะฮะ130บวก130ก็กลายเป็น 260% นะครับผมนะฮะ ทีนี้ 900,000 ปีเนี่ยมันก็อยู่โดดๆใช่ไหม damage ช่วงสุดท้ายของการโจมตีหลายๆชิ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น288กับ672ครับผมนะฮะตัวนี้มันสตาร์ทที่96กับ192ใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้ครับผมก็คือ288กับ672นะครับผมนะฮะก็คือ ตรงนี้เนี่ยเพิ่มโคตรเยอะ3เท่าชิบหายโคตรแรงเลยนะผมแรงมากนะ โอ้3เท่าเลยนะ ฮิต1ก็เอา3เท่าแล้วอะฮิต2ถึง3 4 5 6 7เนี่ยก็เพิ่มเป็น 600% เลยโอ้ แรงมากครับผมนะฮะ damage พวกคุณจะกระโดดแบบโอ้โหโดดเป็นแบบเป่ากบตอน 900,000 ปีนะแบบโดดมากนะตรงนี้คือโหดมากนะใครไปถึง 900,000 ปีได้เนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วแบบโคตรโลภเลย <laughs> นะครับผมนะแต่ก็ไม่มีงบนะครับผมแต่แรงมากจริงนะครับผม นะฮะอ่ะวงแหวนทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เนาะหวังว่าผมจะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจอยู่นะครับผมอาจจะมีติดขัดบ้างนะบางที เราเนี่ยไปซ้อมมาอย่างงี้ใช่ไหมเราพอเราต้องมาอ่านเริ่มใหม่ตั้งแต่วงแหวนเสือวงแหวนหมีแล้วมาเจอวงแหวนฟิวชั่นเนี่ยบางทีเราก็ลืมนะครับผมนะฮะเพราะมันอ่านหลายครั้งเนาะแล้วก็บวกกับการต้อง คิดในหัวด้วยว่าต้องอธิบายให้คนเข้าใจยังไงนะครับผมนะ ซึ่ง มาถึงคำถามสำคัญนะครับผมว่าระหว่างแหวนเสือกับแหวนหมีเนี่ยเราควรจะทำวงแหวนอะไรก่อนนะครับผมหากคนที่ไม่ได้มีเลยนะครับส่วนตัวผมแนะนำให้เป็นวงแหวนเสือนะครับผมเพราะว่าเขาทำ เสือทำไมล่ะวงแหวนหมาดินะครับผม ไปรู้ไปติดเสือจากไหนวงแหวนหมาสามหัวครับผมกับวงแหวนหมีเนี่ยควรทำอะไรนะครับผมแนะนำว่าควรทำวงแหวนหมาดีกว่าเพราะว่าวงแหวนหมาเนี่ยมันแสดงมันทำการแสดงผลทุกๆการโจมตีว่าจะเป็นโจมตีไหนก็ช่างนะครับผม แต่วงแหวนหมีเนี่ยจะไปเก่งก็ต่อเมื่อการกำจัดศัตรูด้วยก็อาจจะไม่ได้เก่งกับบอสบางตัวที่ทำการกำจัดศัตรูไม่ได้เนาะแต่ถ้าหากคุณทำให้มันฟิวชั่นกันได้เนี่ยแน่นอนครับผมมันโหดแน่นะครับผม นะเพราะงั้นถ้าอันนี้จากส่วนตัวผมนะส่วนคุณคิดยังไงผมไม่ทราบนะครับผมแต่คำแนะนำผมเนี่ยผมแนะนำเป็นแหวนหมาสามหัวครับผมนะฮะแล้วก็ค่อยเป็นแหวนหมีนะครับผมและถ้าหากคุณทำฟิวชั่นกันได้เนี่ยยิ่งดีครับผมนะฮะเพราะงั้นก็นี่จะเป็นการเป็นหนึ่งในการช่วยตัดสินใจเนาะว่ามันจะดีไม่ดีครับผมก็ต้องไปเลือกดูเนาะว่า คุณจะเอาอะไรครับผมนะฮะเพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยหากไม่ได้สนใจวงแหวนสมเสร็จเนี่ย สะสมเพชรไว้สะสมเงินสดไว้ครับผมเงินในธนาคารนั่นแหละฮะแล้วก็รอใส่วันที่ 28 นะครับผมวงแหวนใส่คอร์สเนี่ยคุ้มแน่นอนครับผม status สูงขึ้นอย่างแน่ๆเลยนะครับผมหากใครเลือกเป็น ATK อะไรพวกนี้เนี่ยรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับผมนะฮะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับผมนะฮะแล้วก็สงสัยอะไรให้พิมพ์ถามที่ข้างล่างนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผม